มือมือ
นี่
มือ
นี่
เมื่อกี้มือพี่อยู่เฉยๆนะ
โอเค
เออ
โอ้โห เฮ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้มึงได้เหรอ มึงจะโอ้โห
เอาเขาบอกหูไม่ว่างไง
ว้า
สุดท้ายสุดท้าย สุดท้าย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 
โอ้ย นี่มันก็เต็มที่แล้ว
สุดท้าย อาปาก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  อาปาก
เพื่อ
อาปากไง
อะไร
เอ้า
มันล้างยาก
ร้อนเหมือนกัน
เดี๋ยวมันกลืนไปอันตราย
อย่าอย่าอย่าไปกลืน
เอ้ามึงรู้ได้ไงไม่ใช่คอมึง
อาปากอาปาก
เห็นอะไรขาวๆเดี๋ยวกลืน
อาปากอาปาก
มันเดี๋ยวมันกลืน
อาปาก
อันตราย
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวไป search ดูก่อนว่าแป้งเข้าปากเป็นไรเปล่า
มันเคยเข้าไปเยอะแล้ว
โอ้ย
เร็วเร็วเร็ว ได้อาบน้ำด้วยกันเร็วหนึ่งสองสาม
เออ
หนึ่งสองสาม
อือ
อืม